สวัสดีครับ ผมเด็กชายสืบชาติเทพลินครับ วันนี้จะมาทำการ การสกัดตัวทำละลายนะครับ อันนี้เราก็ต้องแกะออกมาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องมีแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำเปล่า ซึ่งเราจะแบ่งเป็นสองอันก็คือใช้สี่แก้วอีกแก้วหนึ่งเราใช้เป็นใบเตยและขิง อันนี้เราจะไปกรองน้ำเปล่าก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กรองน้ำเปล่าก่อน นี่ครับกรองน้ำเปล่าได้แล้ว และอีกอันนึงก็แอลกอฮอล์ นี่ครับแอลกอฮอล์ นี่นะครับ เอาแค่นี้พอ และอีกสองแก้วก็เหมือนกัน รินแค่นี้พอ ครับ แอลกอฮอล์ก็เหลือมันเท่านี้ อีกแก้วหนึ่งก็จะเป็นน้ำเปล่า นี่ครับตอนนี้ใส่อุ๊ยใส่เสร็จแล้ว เอ้ยอันนึงที่โล่งก็ใส่น้ำเปล่าเหมือนกันนะครับ เราก็ใส่น้ำเปล่าแล้วแล้วเดี๋ยวเราแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับจากเราเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นกันก่อน ก็คือใบเตย เพราะใบเตยเนี่ยมันยาวไป หั่นกันก่อนเลย ใบเตยหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็หั่น แล้วหั่น เดี๋ยวตัดไปตอนหั่นเสร็จเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะหั่นใบเตยนี่หั่นเสร็จแล้ว เราก็จะแบ่งเป็นสองชุด เพราะจะใส่น้ำเปล่าและแอลกอฮอล์เพื่อจะให้มันสกัดออกมานะครับ ที่มันสกัดได้ด้วย นั่นแหละครับ ต่อไปเราก็จะมาหั่นขิงกัน คิงคิงคิง เอ้ย ขมิ้นนี่ เราหั่นออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับพอเราหั่นเสร็จแล้ว นี่ เราก็จะแบ่งเป็นสองชุดเริ่มจากใบเตย เราจะใส่น้ำหมดนะครับ ใบเตยใส่เข้าไป นี่ใส่เข้าไป นี่ใส่ใบเตยเข้าไป แล้วอันนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป อันนี้ก็จะทิ้งไว้หนึ่งถึงสองนาทีแล้วต่อไปก็เป็นขมิ้นเป็นสองชุดน้ำเปล่าเหมือนกันเริ่มจากน้ำเปล่าก่อน นี่ครับใส่เข้าไป เดี๋ยวเป็นแอลกอฮอล์นี้ก็ใส่เข้าไป พอเราใส่เสร็จแล้วก็จะทิ้งไว้หนึ่งถึงสองนาทีก่อนนะครับ ครับ อันนี้เราก็ถ่าย เสร็จแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนสี ก็ตามผลการทดลองก็จะมีเป็นอันนี้เราก็จะเป็นการกรองออกนะครับ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ก็ ขมิ้นก็จะกลายเป็นสีน้ำกลายเป็นสีเขียวจากการสารละลาย
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
แป๊บนะครับ
คม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วก็จะเอาขมิ้น
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม
นะครับมันก็จะกลายเป็นสี
ราชชนนีพันปีหลวง
เขียว
วันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง
อันนี้ก็จะเป็นฝั่งแอลกอฮอล์ที่มันจะกลายเป็นสีเขียว
ออนไลน์
อันนี้ก็ใบเตยผสมแอลกอฮอล์ก็จะ กลายออกมาเป็นสีเขียว นิดๆแต่ไม่ จะเป็นออกแนวๆเขียวเข้มจะไม่เขียวอ่อนเหมือนขมิ้น
ถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่
แล้วก็จะเอาใบเตยออก
ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สิบสอง
อันนี้เราทิ้งไว้ครบแล้วนาที
ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียง
อันนี้จะเป็นฝั่งน้ำครับ ขมิ้นก็จะเปลี่ยนกลายไปเป็นสี
Play Store และ App Store
ส้ม อ่อน
ไทยจักรพรรดิสุดยอดของความงามและความเป็นพิธีการเชิญชมค่ะ
นะครับ
จดหมายเหตุกรุงศรี
แล้วก็จะเคลียร์ออก
ชุดไทยจักรพรรดิเป็นหนึ่งในชุดสตรีไทยพระราชนิยมที่ตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานมีเอกลักษณ์ที่
นี่ครับพอเราเคลียร์ออกมันก็จะกลายมาเป็นสี
ชั้นแรก
นี้ ก็จะกลายขมิ้นโดนน้ำร้อนนะทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสองนาที กลายมาเป็นสีส้มส่วนใบเตยที่น้ำร้อน ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ที่ทิ้งน้ำร้อนครับ อันนี้เราลองทิ้งไว้แล้ว เกิดประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีสำหรับใบเตยที่แช่น้ำร้อน หั่นอย่างละเอียดไม่มีอะไรเกิดขึ้น และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราก็จะเอาใบเตยออก
ว่าให้ความปฏิบัติภารกิจชายแดนไทยกัมพูชาค่ะเป็นการช่วยเหลือครอบครัว
นี่ครับ
ตั้งแต่มาติดตาม
แต่อาจจะมีเขียวนิดๆ ก็อาจจะเป็นเขียว นิดนึงครับ ก็รายงานสรุปผลการทดลองว่า เริ่มจากแอลกอฮอล์ก่อนแอลกอฮอล์ใบเตยก็ผสมแอลกอฮอล์ไปก็จะเป็นสีเขียวออกเขียวเข้มนิดๆนะครับผม แต่ไม่ได้เข้มมากจะเป็นเข้มแบบนิดเดียวครับ ส่วน ขมิ้นก็จะกลายเป็นสีเขียวอ่อน แต่ก็มีน้ำแอลกอฮอล์ผสมเจือจางครับ จะออกเป็นสีเขียวอ่อนเลยครับ อันนี้เป็นฝั่งแอลกอฮอล์ก็ไปแล้ว ส่วนฝั่งน้ำร้อนขมิ้นก็จะกลายไปเป็นสีเหลืองครับผม อาจจะเป็นสีส้มผสมกับเหลืองนิดนึง เอ่อ เห็นได้ชัด ส่วนใบเตยผสมน้ำร้อนก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ แต่ออกเขียวนิดนึง แต่มันจะจางๆครับ จบการผลทดลองครับ